ความขัดแย้งของสามอำนาจหลักคือบริหารตุลาการและนิติบัญญัตินะครับกรณีของการรับคำร้องของศาลรัฐธรรมนูญในการแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นรายมาตรานั้นจะมีทางออกอย่างไรจะมีผลลัพธ์อย่างไรนะครับและจะนำไปสู่การสร้างวิกฤตความขัดแย้งให้เกิดขึ้นในสังคมไทยอีกครั้งหนึ่งหรือไม่นะครับแขกรับเชิญที่จะร่วมกันวิเคราะห์ในประเด็นนี้นะครับอาจารย์พรสันเลี้ยงบุญเลิศชัยจากคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากที่ร่วมรายการนะอาจารย์ครับท่านผู้ชมสามารถแสดงความคิดเห็นได้เหมือนเช่นเคยนะครับ
ครับ
ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ห้า สี่ สอง สอง ห้า นะครับกรณีการที่สมาชิกรัฐสภา สามร้อยสิบสอง คนไม่รับอำนาจศาลรัฐธรรมนูญนั้นท่านผู้ชมคิดว่าจะสามารถทำได้หรือไม่อย่างไรและนี่เป็นการทำลายระบบนิติรัฐของประเทศหรือไม่อย่างไรนะครับสามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้อาจารย์ครับก่อนที่จะมาสู่เรื่องของมาตราหกสิบแปดที่มีการถกเถียงกันการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่มีการเสนอโดยสมาชิกรัฐสภาเสียงส่วนใหญ่สามร้อยสิบสอง
ครับ ครับ
คนเสนอแก้เป็นรายมาตราและแน่นอนแก้มาตราหกสิบแปดด้วย
ครับ
ก่อนที่จะมาถึงเรื่องของการแก้อันนี้อาจารย์อาจารย์อธิบายให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจก่อนไหมครับว่า
ครับ
มันมีสาระสำคัญอย่างไรในส่วนของมาตราหกสิบแปดและก่อนที่จะมาถึงเรื่องของเป็นประเด็นของความขัดแย้งนั้นมีที่มาอย่างไร
ครับ เอ่อผมอาจจะต้องขออนุญาตที่จะเล่าเท้าความนิดนึงนะครับในเรื่องของข้อเท็จจริงก่อนที่จะเป็นสาเหตุในการที่จะนำมาสู่เหตุการณ์ปัจจุบันในเรื่องของการที่ตัวรัฐสภาเองเนี่ยนะครับได้ออกมาปฏิเสธการใช้อำนาจของศาลรัฐธรรมนูญนะ
ครับ ครับ ครับ
คือหากคุณจอมจำได้เนี่ยนะครับก็คือก่อนหน้านี้เนี่ยรัฐสภาเองเนี่ยเคยเดินหน้านะครับที่จะทำการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญนะครับก็คือในมาตรา
ครับ
สองร้อยเก้าสิบเอ็ด
ใช่ครับ
นะครับเพื่อนำไปสู่การจัดตั้งตัวสภาร่างรัฐธรรมนูญนะครับแล้วก็นำไปสู่การยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะครับ ตอนนั้นสภาเองเนี่ยได้เดินหน้าลง ยติวาระที่หนึ่งกับสองไปแล้วนะครับหลังจากนั้นเองก็จะมีบุคคลที่ไม่เห็นชอบด้วยนะครับกับการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ไปยื่นคำร้องกับศาลรัฐธรรมนูญตามมาตรา หกสิบแปด นี่แหละนะครับให้ศาลเนี่ยเข้ามาสำรวจตรวจสอบดูนะครับโดยมีการกล่าวหาว่าเป็นลักษณะของการที่แก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญอันนำไปสู่การล้มล้างระบอบการปกครอง
ครับ
นะครับแบบประชาธิปไตย
อืม
นะหลังจากนั้นเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญก็ได้รับคำร้องตรงนั้นนะครับแล้วก็ หลังจากนั้นเองเนี่ยก็จะมีคำวินิจฉัยออกมาแต่ตอนนั้นผมอาจจะบอกกับคุณจอมนะครับกับท่านผู้ผู้ผู้ชมตรงนี้ซะด้วยว่าตรงนั้นเนี่ยเรามีการถกเถียงกันอยู่สองประเด็นหลักๆด้วยกันนะครับประเด็นแรกก็คือ
ครับ
การปกครองการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นการล้มล้างระบอบการปกครองหรือไม่นะครับอันนั้นเป็นประเด็นหนึ่งอีกประเด็นหนึ่งก็คือในเรื่องของมาตรา
อืมอืม
หกสิบแปดเนี่ย
ครับ
เป็นฐานอำนาจให้ศาลรัฐธรรมนูญเข้ามาทำการสำรวจตรวจสอบการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญของรัฐสภาได้หรือไม่
ครับ
นะครับหลังจากนั้นเนี่ยศาลได้มีคำวินิจฉัยออกมานะครับแล้วก็บอกว่าการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญของสภานั้นไม่เป็นการล้มล้างระบอบการปกครองแบบประชาธิปไตย
อือฮึ ใช่ครับ อือฮึ
นะครับโดยคำวินิจฉัยเองเนี่ยก็ได้มีลักษณะของข้อชี้แนะข้อเสนอแนะว่าถ้าจะเป็นการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยอาจจะต้องมีการทำประชามติซะก่อนนะครับเพื่อถามประชาชนแต่ว่าถ้าเป็นการแก้ไขเพิ่มเติมรายมาตราเนี่ย
ใช่ครับ ก็ทำได้
ก็สามารถทำได้เลยนะครับเป็นอำนาจของรัฐสภา
อืม ครับ
ฉะนั้น ตรงนี้ก็เลยทำให้ประเด็นของการขัดแย้งการถกเถียงในเรื่องของมาตรา หกสิบแปดเนี่ย
ครับ
อาจจะถูกกลบไปด้วยประเด็นนี้แต่ไม่ได้หมายความว่ามาตรา หกสิบแปด เองเนี่ยไม่มีการถกเถียงกันเพราะเรายังถกเถียงกันไม่ยุติในเชิงวิชาการ
ครับ ถ้าอย่างนั้นการที่ศาลรัฐธรรมนูญมีการรับคำร้องอีกครั้งหนึ่ง ทั้งๆที่สมาชิกรัฐสภาก็ดำเนินการแก้ไขรัฐธรรมนูญตามคำแนะนำของศาลรัฐธรรมนูญก่อนหน้านี้แล้ว
ครับ ครับ
แล้วการรับอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันจะมีคำอธิบายอย่างไร หรือจะเป็นประเด็นอย่างไร แล้วมันจะทำให้มีความขัดแย้งกันเองในส่วนของศาลรัฐธรรมนูญไหมครับ ในเมื่อ
คือตรงนี้อาจจะต้องเรียนคุณจอมอย่างนี้นะครับว่าจริงๆแล้วอาจจะต้องรอฟังคำชี้แจงนะครับจากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญดูว่าอย่างครั้งล่าสุดที่ท่านได้รับคำร้องนะครับจากจากกลุ่มสวใช่ไหมครับที่ได้ไปร้องตามมาตรา
ครับ ส ครับครับ
หกสิบแปด
อือฮึ
ว่าจะมีการแก้ไขมาตรา หกสิบแปด ด้วยใช่ไหมครับตรงนี้
อืมใช่ครับ
ท่านมีเหตุผลหรือไม่อย่างไรซึ่งผมอาจจะต้องเท้าความอีกนิดนึงก็คือว่าจริงๆประเด็นเนี่ยที่นำมาสู่การปฏิเสธจริงๆแล้วเนี่ยก็คือการที่รัฐสภา
ครับ
เลือกนะครับที่จะใช้ช่องทางในการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญรายมาตราถูกไหม
ใช่ครับ
จะมีการเสนออยู่สี่มาตราด้วยกันนะครับมาตราแรกก็คือการแก้ไขที่มาของสวนะฮะเพราะโดยปกติระบบเราเนี่ยก็คือครึ่งหนึ่งมาจากการเลือกตั้งครึ่งหนึ่งมาจากการสรรหาอันการแก้ไขตรงนี้ให้มาจากการเลือกตั้งทั้งหมด
อือฮึ ใช่ครับ อืม ครับ
นะครับสองคือเรื่องของการแก้ไขสองสามเจ็ด
อือฮึ
ก็คือให้ยกเลิกการยุบพรรคไป
ใช่ครับ
นะครับ สามก็คือการแก้ไขตามมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบคือการทำสนธิสัญญาหนังสือสัญญาต่างประเทศและสุดท้ายก็คือมาตราหกสิบแปด
อือฮึ อืม ครับ
นะครับโดยที่สภาเองเนี่ยต้องการที่จะแก้นะครับโดยมีการกำหนดช่องทางให้ชัดเจนว่าการยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยในมาตราหกสิบแปดโดยตรงนั้นทำไม่ได้แต่ว่าให้ยื่นผ่านอัยการซะก่อน
ครับ อืม
ฉะนั้นตรงนี้จึงนำไปสู่การที่สวนะครับบางบางท่านเนี่ยได้ไปยื่นคำร้องแล้วบอกว่าการแก้ไขแบบนี้เป็นการตัดสิทธิประชาชน
ครับ ใช่ครับ อืม
นะ
อาจารย์มองว่านี่คือการตัดสิทธิประชาชนไหมครับ ถ้า ถ้าในในรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นกฎหมายแม่เนี่ยกำหนดไว้ชัดเจนหรือเปล่าว่าถ้าหากว่าจะมีการร้องในลักษณะนี้ต้องผ่านอัยการสูงสุดเท่านั้น หรือ จะต้องผ่านศาลรัฐธรรมนูญด้วยในอีกทางหนึ่ง
ครับ ครับคือคืออันนี้ผมอาจจะต้องอธิบายกับทางคุณจอมแล้วก็ให้ทางท่านผู้ชมได้ได้เข้าใจด้วยว่าจริงๆแล้วมาตรา หกสิบแปด มันมีหลักการและเจตนารมณ์ของมันอยู่
ครับ
นะครับซึ่งผมอาจจะขออนุญาตแยกมาเป็นสองประเด็นย่อยๆด้วยกัน
ครับ
ประเด็นแรกก็คือมาตรา หกสิบแปด เนี่ยมันจะมีองค์ประกอบในเชิงเรื่องของกระบวนการก็คือว่าจะยื่นยังไงนะครับก็คือที่มีการถกเถียงกันในทางสังคมว่าตกลงแล้วยื่นอัยการก่อนไหมหรือว่ายื่นกับศาลรัฐธรรมนูญโดยตรง
อืม อือฮึ อ่า ครับ
นะครับกับอีกประเด็นหนึ่งก็คือในเรื่องของเนื้อหา
ครับ
นะครับว่าเนื้อหาสาระมันเป็นยังไง
อ่าแต่ว่าศาลรัฐธรรมนูญก็ได้มีการวินิจฉัยไปแล้วก่อนหน้านี้ว่าสามารถยื่นได้ทั้งสองทาง
ครับ ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
อันนี้ก็เท่ากับว่า ก็ถ้าหากว่าตัดอันใดอันหนึ่ง ก็เป็นการตัดสิทธิประชาชนในการพิทักษ์รัฐธรรมนูญแน่นอนถ้าจะมีแก้ไปในลักษณะของการที่จะบังคับให้ไปทางอัยการสูงสุด
ครับ ฮะ
ฟากเดียว อันนี้อาจารย์มองอย่างไร
ฮะ คือจริงๆไอ้เรื่องของการตัดสิทธิ์เนี่ยนะครับที่ที่มีการกล่าวอ้างกันเนี่ยผมบอกว่าในเชิงหลักวิชาเนี่ยเราต้องทำความเข้าใจว่าการตัดสิทธิ์คืออะไร
ครับ อือฮึ
การตัดสิทธิ์ในเชิงหลักวิชาในเชิงระบบกฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยคือการที่คุณว่าง่ายๆคือคุณเข้าไปทำหมันไม่ให้เขาใช้สิทธิ์
อืม
นะหมายถึงว่าตัวประชาชนเองเนี่ยไม่สามารถที่จะใช้สิทธิ์ ในการเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมได้เลยหมายถึงว่าอาจจะมีการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญแล้วบอกว่าไม่ให้ประชาชนเนี่ยไปยื่นคำร้องกับใครได้เลยตรงนี้คือลักษณะการตัดสิทธิ์แต่กรณีนี้เนี่ยที่มีการแก้ไขเพิ่มเติมเนี่ยนะครับของรัฐสภาเองมันเป็นลักษณะของกรณีการจัดโครงสร้างในการใช้สิทธิ์ซึ่งมันเป็นปกติในเชิงระบบกฎหมายรัฐธรรมนูญอยู่แล้ว
ครับ นั่นคือการนั่นคือการตัดสิทธิ์ ครับ อืม ครับ
นะครับที่ว่าโอเคเราจะให้ตัวประชาชนนั้นเนี่ยไปใช้สิทธิ์นะครับ
ไม่ได้ตัดสิทธิ์ให้ไปใช้
ให้ไปใช้สิทธิ์แต่ให้ไปใช้ในช่องทางนี้
แต่ใช้ใน ในช่างทอง อ่าครับใน track นี้อ่า
อ่าใช่ครับในช่องทางครับคราวนี้ประเด็นก็คือว่าเพื่อทำให้ทุกท่านเนี่ยเข้าใจตรงนี้มากขึ้นผมขออนุญาตที่จะจะพูดถึงหลักการของมาตรา
ครับ
หกสิบแปด เพื่อเพื่อให้เข้าใจตรงกันในเชิงหลักการซะก่อนนะก็คือว่าโดยหลักแล้วเนี่ยมาตรา
อืม ครับ
หกสิบแปด เนี่ย เขาในเชิงระบบกฎหมายเนี่ยนะครับเขาไม่ได้มีจุดมุ่งหมายหรืออนุญาตให้กับตัวบุคคลใดบุคคลหนึ่งไปยื่นโดยตรงกับศาลรัฐธรรมนูญเพราะเขามีเหตุผลอยู่สองหลักการด้วยกันใหญ่ๆด้วยกันประการแรกครับก็คือว่าเขามองว่า
ครับ ครับ
ลักษณะการกล่าวหานะครับตามมาตรา หกสิบแปด เป็นการเป็นการกล่าวหาในเรื่องว่า คุณไปล้มล้างระบอบประชาธิปไตยฉะนั้นถ้ามองในเชิงของระบบกฎหมายในเชิงกฎหมายอาญาเองเนี่ยการกล่าวหาว่าเขาจะล้มล้างระบอบประชาธิปไตยมันคือการทำกบฏ นะคือการทำกบฏฉะนั้นการกล่าวหาทำนองแบบนี้เป็นข้อกล่าวหาที่รุนแรงมาก
อืม ครับ
ฉะนั้นในเชิงตรรกะของระบบกฎหมายเนี่ยเขาจึงมองว่าพึงต้องมีองค์กรในการคัดกรอง การกล่าวหาตรงนั้นนะครับว่าเป็นการกล่าวหาที่มีมูลหรือไม่มีมูล
อืม อืม ครับ
ซึ่งในประเทศไทยก็คือองค์กรอัยการ
ครับ
นะครับหรือว่าในต่างประเทศเองก็จะมีองค์กรในการคัดกรองอยู่ฉะนั้นตรงนี้เขาจึง ออกแบบนะครับให้ตัวองค์กรเนี่ยเข้ามาคัดกรองก่อนว่ามันมีมูลไหมถ้ามีมูลจึงส่งต่อให้ศาลรัฐธรรมนูญทำการไต่สวนเพิ่มเติม
อืม ครับ อา ครับ
และทำการตัด
อืม
ตัดสินวินิจฉัยไปแต่ว่าถ้าไม่มีมูลก็จำหน่ายคดีไป
ครับ อืม
อีกกรณีหนึ่งนะครับอีกเหตุผลหนึ่งที่บอกว่าระบบเนี่ยเขาไม่อนุญาตให้มีการยื่นโดยตรงกับศาลรัฐธรรมนูญก็เนื่องจากว่า
ครับ
เราจะเห็นได้ว่าระบบศาลรัฐธรรมนูญโครงสร้างของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมันแตกต่างกับศาลทั่วไปนะคือศาลยุติธรรมเนี่ยเราจะมีอยู่สามชั้นใช่ไหมครับศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ศาลฎีกาศาลปกครองเองมีอยู่สองชั้นก็คือศาลชั้นต้นกับศาลปกครองสูงสุด
ครับ อืม อืม
คราวนี้ ประเด็นของการวินิจฉัยนะครับอัตราคดีต่างๆก็จะเห็นได้ว่าเรื่องของภาระงานโหลดงานในการตัดสินคดีเนี่ยมันก็จะกระจายไปตามชั้นศาล
ครับ
แต่คราวนี้เมื่อเรามาดูเนี่ยระบบของศาลรัฐธรรมนูญเราจะเห็นได้ว่าศาลรัฐธรรมนูญนั้นมีอยู่แค่ชั้นเดียว เพราะฉะนั้นโดยเชิงตรรกะของระบบกฎหมายเขาจึงไม่ให้ไปยื่นโดยตรงกับศาลเพราะว่าเป็นการเพิ่ม
อืม
workload ให้กับศาลฉะนั้นถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยก็จะส่งผลให้ศาลเนี่ยวันๆอาจจะไม่ต้องทำอะไรนะก็คือ
อืม ครับ อือฮึ
รอรับคำร้องอย่างเดียวซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็ตรงกับที่ล่าสุดเนี่ยนะครับทางศาลรัฐธรรมนูญได้มีการออกมาทำความ
อืม ครับ
ทำคำชี้แจงกับทางสื่อมวลชนว่าที่ผ่านมาเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญค่อนข้างจะมี
ครับ
workload และการทำงานที่เยอะฉะนั้นถ้าคุณปล่อยให้มีการยื่นโดยตรงกับศาลเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญอาจจะ
อืม ครับ
ทำงานได้อย่างไม่มีประสิทธิภาพประสิทธิผลมากนัก
อืมครับ แต่ในแง่ของการเปิดโอกาสหรือให้สิทธิกับประชาชน การที่มีช่องทางหลาย ๆ ช่องทาง ก็เท่ากับเป็นการเพิ่มสิทธิ์ของประชาชนในการที่จะพิทักษ์รัฐธรรมนูญ
ครับ
อันนี้มันก็มีเหตุผลไหมครับที่จะแทนที่จะยื่นอัยการสูงสุดอย่างเดียวก็ยื่นเพิ่มทั้งอัยการสูงสุดด้วยตรงต่อศาลรัฐธรรมนูญด้วยก็จะเพิ่มสิทธิ์ของประชาชนมากขึ้น
ครับ คือ
จะเป็นเหตุผลอย่างเงี้ยจะจะมีน้ำหนักไหมฮะ
ครับ คือคือถ้าสำหรับความคิดเห็นของผมเนี่ยผมมองว่ายังไม่ค่อยมีน้ำหนักมากนักนะครับเพราะอย่างที่ผมบอกว่าในเชิงหลักการแล้วมันมี
ครับ
concept ในในเชิงกำกับไอ้ตัวมาตรา
อืม
หกสิบแปดอยู่เนี่ย
ครับ ถ้า
ฉะนั้นตรงนี้มันเป็นการคัดกรองในระดับหนึ่ง
อ่าครับแต่ว่ากรณีประเด็นนี้แน่นอนเป็นเรื่องของการเมืองนะครับมีประเด็นความขัดแย้งทางการเมืองทั้งในส่วนของศาลรัฐธรรมนูญทั้งในส่วนของฝ่ายการเมืองถ้าเกิดศาลรัฐธรรมนูญตุลาการบางท่านมีการวิตกกังวลว่าถ้าหากว่าในเมื่ออัยการสูงสุดอยู่ภายใต้
ครับครับ ครับ
ฝ่ายบริหารใช่ไหมครับถ้าฝ่ายบริหารกับอัยการสูงสุด มีความเห็นตรงกันมีเอาประเด็นทางการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องสัมพันธ์ด้วยล่ะ ก็จะทำให้การตรวจสอบมันก็ทำไม่ได้อยู่ดีการพิทักษ์รัฐธรรมนูญก็ทำไม่ได้อยู่ดี
ครับ
ข้อกังวลแบบนี้มันควรจะกังวลไหมครับ
คือสำหรับผม
คือว่าอัยการสูงสุดกับรัฐบาลเป็นฝ่ายเป็นเป็นฝ่ายเดียวกันพูดง่าย
เอ่อถ้ามองถ้าสำหรับผมเองถ้ามองแบบนั้นน่ะเอ่อประเทศชาติอาจจะเดินต่อไปไม่ได้คือเป็นการเป็นลักษณะของการคาดเดาและการตีความที่ทำให้ใช่ครับและทำให้ระบบ
ครับ หวาดระแวงไปหมดอ่า มันขยับไม่ได้
กลไกในการในการวินิจฉัยชี้ขาดในเชิงกระบวนการยุติธรรมมันไปต่อไม่ได้
อ่า ครับ อืม
นะฉะนั้นเอ่อผมไม่ได้มองว่าตรงนั้นน่ะจะเป็นการเป็นลดช่องทางอย่างที่ผมบอกแต่ว่ามันเป็นเชิงของการจัดโครงสร้างระบบเพราะว่าสุดท้ายแล้วอย่างที่ผมบอกว่าภาระทุกอย่างเนี่ยจะไปตกอยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ อืมครับ
นะครับฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยสำหรับผมผมมองว่าเป็นเรื่องสำคัญมากกว่า
ครับ
เพราะว่าตัวองค์กรศาลรัฐธรรมนูญเองเป็นองค์กรสำคัญนะเป็นองค์กรที่รัฐธรรมนูญออกแบบมาเพื่อ
อืม
ทำการพิทักษ์ตัวรัฐธรรมนูญและตัวระบอบการปกครองฉะนั้นถ้าสมมุติว่ามี
ครับ ครับ ครับ
workload มาก
อ่า
ไม่สามารถที่จะทำการงานได้อย่างมีประสิทธิภาพตรงนี้น่าน่าน่ากังวลมากกว่า
ครับถ้าอย่างนั้นประเด็นที่ทางสมาชิกรัฐสภาซึ่งเป็นเสียงส่วนใหญ่ของสภาและก็มีหน้าที่ในการออกกฎหมายบอกว่าศาลรัฐธรรมนูญกำลังก้าวก่ายแทรกแซง
ครับ ครับ
อำนาจนิติบัญญัติ
ครับ
อันนี้ถือว่าเป็นพฤติกรรมในลักษณะนั้นไหมครับหรือว่ามันจะมีอธิบายด้วยเหตุผลอื่นได้ไหมฮะ
ครับ คือตรงนี้เองเนี่ยก็ต้องกลับไปดูนะฮะในเชิงมาตรา หกสิบแปด เพราะว่ามีการยื่นผ่านมาตรา
ครับ
หกสิบแปด โดยบอกว่ามาตรา หกสิบแปด เนี่ยเป็นมาตราในการเข้าไปทำการตรวจสอบ
ครับ
ผมอธิบายอย่างนี้เมื่อกี้เราพูดในเรื่องของเชิงกระบวนการคราวนี้อาจจะต้องมาพูดในเรื่องของเชิงเนื้อหาซึ่งสามารถตอบโจทย์ตรงนี้ได้เหมือนกันนะคือมาตรา
ใช่ครับ อืม
หกสิบแปด เองเนี่ยเราต้องเข้าใจว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้เป็นมาตราที่
ครับ
ใหม่เลยนะครับ
อืม
มามาตรานี้มันปรากฏอยู่ในรัฐธรรมนูญ สี่สิบ อยู่เหมือนกันนะครับก็คือมาตรา หกสิบสาม นะครับ โดยหลักการแล้วแนวคิดทำนองนี้นะครับมาจากแนวคิดที่ในระบบ รัฐธรรมนูญเยอรมันที่เขาเรียกว่าเป็นระบอบการปกครองแบบประชาธิปไตยที่มีกลไกป้องกันตนเองนะครับภาษาอังกฤษก็ใช้คำว่า
ครับ
militant democracy
อือฮึ
คือไอ้ระบบตรงนี้เขามีแนวคิดในเชิงว่าหากใครบุคคลใดหรือพรรคการเมืองใดเนี่ยจะมาใช้สิทธิเสรีภาพเพื่อทำการโค่นล้มระบอบประชาธิปไตย
ครับ
นะระบบนี้จะมีกลไกในการป้องกันตนเอง
อา
นั่นจึงนำไปสู่การกำหนดการยุบพรรค
อืม
นะฮะหรือว่าการตัดสิทธิ
อา
ในการเลือกตั้ง
ใช่ครับ
สำหรับพรรคการเมืองหรือบุคคลใดที่พยายามจะล้มล้างระบอบประชาธิปไตยนี่มันคือหลักการของมัน
ครับ อือฮึ
อันนี้ถ้าเราสังเกตดูให้ดีเนี่ยถ้อยคำของมาตรา หกสิบแปด คืออะไรถ้อยคำของมาตรา หกสิบแปด เขาบอกว่าเป็นการบังคับใช้กับกรณีที่เป็นบุคคลหรือพรรคการเมือง นะที่ใช้สิทธิเสรีภาพเพื่อจะทำการล้มล้างระบอบประชาธิปไตย
อืม ครับ
ยกตัวอย่างเช่น
อะฮะ
ในกนะหรือพรรคการเมืองกพรรคการเมืองพรรคการเมืองขอ
ครับ
ออกไปรณรงค์แล้วบอกว่าเราจะทำการเปลี่ยนระบอบประชาธิปไตยเราไม่เอาประชาธิปไตยแล้วเราจะเป็นเผด็จการ
อา ครับ
ตรงนี้มาตรา หกสิบแปด จะมาบังคับใช้
อ๋อครับ
นะครับแต่กรณีปัจจุบันเนี่ยมันไม่ได้เป็นอย่างนั้น
อา
นะเพราะว่ากรณีปัจจุบันเนี่ยมันเป็นกรณีที่องค์กรตามรัฐธรรมนูญก็คือรัฐสภาเนี่ย
ครับ
นะเขาใช้อำนาจไปตามรัฐธรรมนูญ
อืม
นะฉะนั้นมันจะเป็นคนละเรื่องกัน
อือฮึ
นะครับเรื่องของการที่อำนาจรัฐสภาในการเข้าไปแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญไม่ได้อยู่ภายใต้มาตรา หกสิบแปดฉะนั้นโดยหลักการแล้วการที่มีการไปยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเข้ามาสำรวจตรวจสอบการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญตามมาตรา
อืม
หกสิบแปด จึงเป็นการใช้แบบผิดฝาผิดตัว นะครับคราวนี้ประเด็นคำถามต่อไปก็คือว่าเอ๊ะแล้วตกลงถ้าไม่ใช้มาตรา
อืม ครับ
หกสิบแปด ศาลรัฐธรรมนูญเข้ามาตรวจสอบการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญได้ไหม
อา ครับ
คำตอบก็คือว่าในระบบกฎหมายรัฐธรรมนูญไทยไม่ได้ให้อำนาจให้ศาลรัฐธรรมนูญเข้ามาทำการสำรวจตรวจสอบการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญนะครับแต่ในเรื่องของในเชิงกลไกในการตรวจสอบ คือเพื่อป้องกันไม่ให้สภาเนี่ยจะทำการแก้ไขอะไรก็ได้เนี่ย
อืม
ระบบเรามีการดีไซน์อยู่แล้วครับก็คือว่าตามมาตรา
ครับ
สองเก้าหนึ่งนะครับจะมีการกำหนดว่าห้ามมีการเสนอยติในการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญเพื่อเปลี่ยนแปลงรูปแบบการปกครองประเด็นหนึ่งนะครับกับอีกตัวหนึ่งก็คือห้ามเปลี่ยนแปลงรูปแบบของรัฐ
ครับ อือฮึ
ฉะนั้นโดยเชิงหลักการแล้วเนี่ย ไอ้สองตัวเนี้ยมันจะเป็นเงื่อนไขในการควบคุมกำกับไม่ให้รัฐสภาเนี่ยเข้าไปแก้อะไรก็ได้คือโดยหลักเนี่ยเขาแก้ได้หมดครับแต่ว่าห้ามไปแก้ในเรื่องของการเปลี่ยนรูปแบบของรัฐ
ครับ อือฮึ อา
กับเรื่องของระบอบการปกครอง
ครับ
นะครับฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ตัวรัฐธรรมนูญเขาดีไซน์ออกแบบมาให้แต่ว่าไม่ได้ให้อำนาจกับศาลรัฐธรรมนูญในการเข้ามาสำรวจตรวจสอบตรงนี้
อือฮึ อืมครับ
นะครับ
แต่ถ้าเกิดว่าสิทธิ์ของการที่พิทักษ์รัฐธรรมนูญ ถ้าหากว่าศาลรัฐธรรมนูญจะอ้างประเด็นนี้ว่าเป็นการเข้าไปตรวจสอบ เพราะว่าจะเป็นการตัดสิทธิประชาชนในการพิทักษ์รัฐธรรมนูญ อันนี้ก็จะถือว่าเป็นการเข้าไปสามารถให้อำนาจศาลรัฐธรรมนูญเข้าไปตรวจสอบ การแก้ไขรัฐธรรมนูญที่อาจจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงการปกครอง
ฮะ
ได้ไหมครับ
คือคือคำว่าอาจจะเข้าไปทำการเปลี่ยนแปลงการปกครองเนี่ยตรงนี้ก็เป็นเรื่องคาดเดาอยู่นะคือเพราะจริงๆแล้วเนี่ย
อา คาดฮะ ครับ
ในคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญครั้งที่แล้วท่านก็มีการพูดอยู่เหมือนกันว่าลักษณะของการคาดเดาว่าจะเป็นการล้มล้างระบอบการปกครองมันไม่เพียงพอซึ่งผมผมเห็นด้วย
อือฮึ อืมครับ
นะคราวนี้ประเด็นที่บอกว่าศาลเนี่ยท่านอาจจะใช้เอ่อเรื่องของเหตุผลในการเข้ามาพิทักษ์รัฐธรรมนูญเนี่ยเข้ามาสำรวจตรวจสอบตรงนี้ได้ไหมคือผมมองว่าอย่างนี้นะครับคุณจอมคือ
ครับ
การที่ศาลเนี่ยคือจริงๆไม่ได้เฉพาะศาลหรอกนะครับจริงๆมันจะมีหลักการหนึ่งที่เขาเรียกว่าหลักนิติรัฐ
ครับ อือฮึ
เป็นหลักการใหญ่นะฮะซึ่งในระบบกฎหมายรัฐธรรมนูญไทยเราใช้คำว่านิติธรรม
ครับ
มันปรากฏอยู่ในมาตราสามวรรคสองของรัฐธรรมนูญเนี่ยหลักการนี้เนี่ยเขาพยายามเข้าไปควบคุมนะการใช้อำนาจรัฐ
อือฮึ ครับ
ทั้งหมดไอ้เรื่องของการควบคุมการใช้อำนาจรัฐเนี่ยหมายถึงอะไรหมายถึงการเข้าไปควบคุมการใช้อำนาจของฝ่ายสภา
ครับ ครับ
ของฝ่ายคณะมนตรีและฝ่ายศาลนะครับไม่ให้สามองค์กรเนี่ย
อืม
ใช้อำนาจไปตามอำเภอใจ นะครับโดยหลักเนี่ยก็คือว่าหลักการนี้เรียกร้องให้ ทุกองค์กรตรงนี้รัฐสภาศาลหรือคณะมนตรีจะต้องใช้อำนาจไปตามสิ่งที่รัฐธรรมนูญเนี่ยเขากำหนดและให้อำนาจ
อืม ครับ ครับ ครับ
นะครับนั่นก็คือหลักไม่มีกฎหมายไม่มีอำนาจคือถ้าไม่มีกฎหมายให้อำนาจคุณทำ
อาครับ
นะครับตรงนั้นก็ไม่สามารถทำได้เพื่อเป็นการป้องกันไม่ใช้อำนาจเกินเลย
ครับ อืม ครับ ทีนี้ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย การที่สมาชิกรัฐสภา มากกว่ากึ่งเนี่ยนะฮะออกมาปฏิเสธอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญ
ฮะ
อาจารย์ว่าสุดท้ายแล้ว อะไรกันแน่ หรือกลุ่มไหน หรืออะไรกันแน่ หรือพฤติการแบบไหนกันแน่ที่เป็นการทำลายระบบนิติรัฐของประเทศนะอย่างกรณีของการไม่ไม่ยอมรับอำนาจศาลรัฐธรรมนูญจะเรียกว่าเป็นการทำลายระบบนิติรัฐของประเทศไหมฮะ
คือ คือสำหรับผมเองเนี่ยผมไม่ได้มองว่าเป็นแบบนั้นนะคือคือเอ่อผมไม่อยากให้ประชาชนตื่นตระหนกตกใจกับเรื่องตรงนี้มากนักเพราะในเรื่องของระบบกฎหมายรัฐธรรมนูญเองเนี่ยมันเป็นธรรมชาติของรัฐธรรมนูญที่มันเป็นแบบนั้นคือคือเราอาจจะยึดติดนะครับหรือว่าเคยชินกับระบบกฎหมายทั่วไปนะครับอย่างเช่นกรณีข้อพิพาทสมมุติว่าผมมีข้อพิพาทกับคุณจอม
ครับ ครับ อืม ครับ
นะครับสุดท้ายแล้วศาลจะเป็นคนตัดสินใช่ไหมครับซึ่งตรงนั้นนะกลไกมันเป็นแบบนั้นนั่นมันคือระบบกฎหมายทั่วไปแต่ถ้าเป็นในเรื่องของรัฐธรรมนูญเองเนี่ยมันไม่ได้มีลักษณะสภาพแบบนั้นคือตัวรัฐธรรมนูญเองเนี่ยเป็นกฎหมายที่กำหนด
อืม
นะครับเรื่องของอำนาจหน้าที่ของแต่ละฝ่ายคือฝ่ายนิติบัญญัติฝ่ายบริหารฝ่ายฝ่ายตุลาการฉะนั้น
ครับ
ในแต่ละฝ่ายก็ย่อมสามารถใช้อำนาจในขอบเขตที่รัฐธรรมนูญเนี่ย
อืม
เขากำหนดไว้ให้ฉะนั้นในปรากฏการณ์ครั้งนี้ผมมองว่ามันมันเป็นเรื่องธรรมดาครับที่
ครับ
รัฐสภาหรือองค์กรใดองค์กรหนึ่งที่เขากำลังใช้อำนาจของเขาไปวันดีคืนดีเนี่ยมีอีกองค์กรหนึ่งเนี่ยเข้ามาใช้อำนาจล่วงล้ำเขตแดนที่รัฐธรรมนูญกำหนดบอกว่าให้เขามีเนี่ย
อืม ครับ
ฉะนั้นเมื่อเขาเห็นแบบนั้นปุ๊บเขาพยายามที่จะส่งสัญญาณไปยังองค์กรนั้นว่า คุณกำลังเข้ามาก้าวก่ายหรือว่าเข้ามาล่วงล้ำเขตแดนของเขานะสำหรับผมเนี่ยผมมองว่าเป็นเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดาแล้วเป็นเรื่องที่พึงจะต้องทำ
ครับ อือฮึ
นะเพราะว่าถ้าเราพยายามมองหลุดออกจากกรอบการเมืองเนี่ยเรามองในเชิงหลักวิชามองในเชิงหลักการเราจะเห็นได้ว่าเรื่องพวกนี้เนี่ยมันค่อนข้างซีเรียสนะครับเป็นเรื่องที่น่ากังวลเพราะว่า
อืม ครับ
ถ้าเราปล่อยให้มีการใช้อำนาจล่วงล้ำอำนาจขององค์กรอีกองค์กรหนึ่งเนี่ยมันกระทบกับโครงสร้างการใช้อำนาจในองค์รวมทั้งหมดของประเทศ
อืมครับ ถ้าอย่างนั้นปัญหานี้จะจะจะมีทางออกอย่างไร อาจารย์จะมีคำแนะนำไหมครับ การ ขัดแย้งระหว่างฝ่ายบริหารฝ่ายนิติบัญญัติและกำลังแย้งกันอยู่กับฝ่ายตุลาการเนี่ย
คือตรงนี้เนี่ยก็ก็ผมพยายามมองในแง่บวกแล้วก็พยายามที่จะจะ
ครับ
อาจจะเป็นการขอร้องก็ได้หรือว่าเป็นการส่งสัญญาณไปก็ได้ว่าคือทางออกส่วนหนึ่งในการปลดสลักความขัดแย้งตรงนี้เนี่ยก็คือการที่ศาลเนี่ยนะครับเอ่ออาจจะต้องมีการจำหน่ายคำร้องนะครับแล้วก็มีการเขียน
อืม อือฮึ แต่รับคำร้องไปแล้ว
เหตุผลครับครับคือโอเคคือคือเนื่องจากว่ารับไปแล้ว
อืม รับแล้วก็จำ อ่า
แต่ว่าคราวนี้ทางออกที่ดีที่สุดก็คือว่าอาจจะต้องมีการจำหน่ายคำร้องแล้วก็มีการให้เหตุผล
อืม
ให้ถูกต้องตามหลักการในทางทาง
ครับ
รัฐธรรมนูญในเชิงหลักวิชา
ครับ แต่จะให้เหตุผลได้อย่างไรในเมื่อผู้ถูกร้อง ไม่ได้ไปชี้แจงต่อศาลรัฐธรรมนูญก็ก็เป็นเรื่องที่ยากในการที่จะให้เหตุผลใช่ไหมครับ
คือถ้าเรามองในตัว concept แรกที่ผมได้อธิบายไปแล้วเนี่ยนะครับเราจะเห็นได้ว่าจริงๆการรับตามมาตรา
ครับ
หกสิบแปด เนี่ยมันเป็นการรับที่ไม่ถูกต้องตามหลักวิชาอยู่แล้วมันมันเป็นการรับที่ไม่ถูกต้องตามรัฐธรรมนูญด้วยดังนั้นผมว่าเป็นเรื่องไม่แปลกครับมันไม่จำเป็นที่จะต้องเอ่อมีการรอไปฟังการแถลงตรงนั้นได้คือสามารถที่จะเขียนได้เลยนะครับแล้วก็บอกได้เลยว่าตรงนี้เนี่ยมาตรา
อืม ครับ อือฮึ อืมคำชี้แจงอืม อืม
หกสิบแปด ไม่ใช่ช่องทางในการที่จะให้กลุ่มสวที่ไม่เห็นด้วยมายื่นคำร้องกับศาล
อืม ครับ ครับ ทีนี้ทีนี้อาจารย์คิดอย่างไรกับกรณีที่มีความเคลื่อนไหวนะฮะแล้วก็จะมีการล่ารายชื่อเพื่อที่จะถอดถอนตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ
ควรจะถึงขั้นนั้นไหมครับ
เอ่ออันนี้สำหรับผมผมก็เคารพกับ
อืม
ผู้ที่ออกมาชุมนุมนะเพราะว่าถือได้ว่าเป็นเสรีภาพที่รัฐธรรมนูญเขารับรองอยู่แล้วนะครับดังนั้นโดยหลักเนี่ยเขาก็อาจจะใช้สิทธิ์ตรงนี้ได้เขาอยากอาจจะใช้เสรีภาพตรงนี้ได้แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นอาจจะต้องอยู่ในกรอบ
ครับ อืม อืม
นะครับอยู่ในกรอบของกฎหมายอยู่ในกรอบรัฐธรรมนูญก็คือต้องไม่ไปก่อความรุนแรงวุ่นวายอะไรอย่างเงี้ยนะครับดังนั้นก็ก็เป็นสิทธิ์ของเขาซึ่งจริงๆรัฐธรรมนูญเองก็มีการวางกลไก
อืม อืม ครับ อืม
ที่จะให้ทำการตรวจสอบถ่วงดุลอยู่แล้วนะฮะถ้าเห็นว่าทางฝ่ายตุลาการเองเนี่ยอาจจะใช้อำนาจไปไม่เป็นไปตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญก็อาจจะนำไปสู่
อืม ครับ อืม
การยื่นถอดถอนตามมาตรา
ครับ ครับ
สองเจ็ดศูนย์
ถ้าอย่างนั้นอาจารย์คิดว่าในส่วนของสมาชิกรัฐสภาเดินหน้าต่อในเรื่องของการแก้รายมาตราไปเลยไหมฮะทั้งวาระสองวาระสามไปเลยอาจารย์เห็นเห็นด้วยไหมหรือว่าต้องรออะไรก่อนหรือเปล่าหรืออย่างไร
ครับ คือ ความเห็นของผมเนี่ยผมมองว่าเอ่ออาจจะต้องเดินต่อเลยนะครับคือเดินต่อเลยคือแน่นอนว่าการที่ทางรัฐสภาเองมีการออกจดหมายเปิดผนึกนะครับมีการแถลงแถลงการไปเนี่ยก็เป็นการส่งสัญญาณในระดับหนึ่งแล้วว่าเอ่อทางรัฐสภาเองเนี่ยพยายามที่จะยึดมั่นในตัวอำนาจและหน้าที่ของตนเองตามที่รัฐธรรมนูญได้กำหนดไว้นั้นสามารถเดินหน้าต่อได้แล้วพึงต้องเดินหน้าต่อนะเพราะว่าคือผมไม่อยากให้เรื่องนี้เนี่ยมันมันเงียบไปแล้วก็เป็นการยอมรับ
อืม ครับ อืม อืม ครับ อืม ครับ
ไปโดยปริยายเพราะว่าตรงนี้เองอาจจะก่อให้เกิดเขาเรียกว่าเป็นบรรทัดฐานในทางรัฐธรรมนูญนะเพราะต่อไปเนี่ยจะมีคนใช้มาตรานี้เป็นเป็นเครื่องมือ
ครับ ครับครับ ครับถ้าอย่างนั้นถ้าเดินหน้าต่อและมีการแก้มาตราหกสิบแปด
ครับ
มีการเสนอให้มีการยุบศาลรัฐธรรมนูญอาจารย์เห็นด้วยไหมฮะ
เอ่อตรงนี้ก็แล้วแต่ข้อถกเถียงแต่ว่าในเชิงหลักวิชาสามารถทำได้
ครับ อืม
นะครับเพราะว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคือผมต้องบอกอย่างนี้ครับ
ครับ
การออกมาปฏิเสธคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญมันเป็นมาตรการหนึ่ง
อืม
ในเชิงระบบกฎหมายรัฐธรรมนูญที่
อืม
ฝ่ายนิติบัญญัติออกมาตอบโต้
ครับ
ว่าคุณกำลังเข้ามาก้าวล่วง
อืม
ส่วนในเรื่องของการแก้ไขนะครับอำนาจหน้าที่นะครับของตัวศาลรัฐธรรมนูญก็เป็นอีกมาตรการหนึ่งในการตอบโต้ตามหลักการอยู่แล้วซึ่ง
ครับ อืมครับ
มันคือหลักของการตรวจสอบถ่วงดุลของฝ่ายอำนาจอยู่แล้ว
ครับ ครับ เสียดายเวลาหมดแล้วก็มีคำถามมาเยอะนะครับแต่อาจจะไม่สามารถตอบได้ในขณะนี้นะครับมีคำถามเรื่องของระบอบประชาธิปไตยในประเทศต่างประเทศมีศาลรัฐธรรมนูญหรือเปล่านะครับแล้วก็ก็มีการมา
ครับ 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 ครับ
ยับยั้งเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญไหมอันนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องที่อาจจะอธิบายในโอกาสต่อไป
ครับ ครับ
มีข้อเสนอบอกว่าทุกคนต้องต้องทำตามหน้าที่ตามกฎหมายกำหนดนะครับแล้วก็รับผิดชอบกับสิ่งที่ตัวเองต้องทำนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับปัญหาสำคัญสูงสุดมันไม่ได้อยู่ที่ว่าถึงเวลาแล้วจะแก้หรือไม่แก้แต่อยู่ที่ต้องแก้เรื่องของการให้ความรู้กับประชาชนก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับตุลาการศาลรัฐธรรมนูญก็มีหน้าที่ในการรักษากฎกติกาไม่ใช่มาต่อเติมหรือแก้ไขรัฐธรรมนูญอันนี้ก็เป็นความเห็นจากหลายๆส่วนนะครับแล้วก็บอกว่าสสและก็สวนั้นก็มีอำนาจในการแก้ไขรัฐธรรมนูญอยู่แล้ว
ครับ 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 ครับ
อาจจะฝากอาจารย์ไปพิจารณาด้วยนะครับ
โอ้ได้ครับอันนี้ไม่มีปัญหาครับ
ขอบคุณอาจารย์มากครับที่ร่วมรายการสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาละครับนี่คือทั้งหมดของรายการฟันธงสำหรับคืนนี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับอาจารย์พรสารผมจอมเพชรประดับและทีมงานลาไปก่อนครับสวัสดีครับ